โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
รถไหม
หนูมีรถสี่พี่เจนมีไหม
ไม่ไม่เกลเก็บรถก่อน
อ๋อ พี่เจน
ผมมีรถสี่อยู่
มีรถสี่
ไอ้ปลาไอ้ปลา
เราต้องไปแต่งตัวให้เหมือนกันก่อนนะเราจะเล่นหลุมไม่ได้
เล่นถึงกี่โมงเกล
เล่นถึงหกโมงเช้าพอ
ฮะ
โอ้โชคดีไปคนเดียวเลยลูกเอ้ย คนจะสวยช่วยไม่ได้เชื่อกูดิ
ชุบเราพี่
โอเค เข้าเข้าในก่อน
รีบลงรถอ่ะ
สภาพหลานกู โถ่เอ้ย
เกลฉันเล่นถึงหกโมงเลยเหรอนั้นเกล
เหยียบหนู มันเป็นขับไปไหนเราก็ไม่รู้
อ่า
ไม่เป็นไรนะโอโอนะ โอโอนะ
พี่อยู่เนี่ย
โอโอค่ะ
หนูหนูหนูเลย
โอโอนะ
ป๊า
โอโอ
ให้พี่มามาหนูหนูเลย
โอ้โหแล้วที่เจนโออยู่ดีไม่มีความหมายเลยสินะ
มันไม่มีว่าถ้าพี่บามาก็จะขายดีเลย
นั่นก็ยืนตรงนั้นแหละไม่ต้องโอ
ไม่เป็นไรนะ โอโอครับเจ็บตรงไหนไหมพี่เป่าให้มา
หนูเจ็บเจ็บหมดเลยมันเดียบหนูเลยไม่เที่ยว
หายไหม
หายแล้วค่ะ
ไป เอาชุดอะไรดีคะหนูเลือกเลย
เรียว เอาชุดไหนดีนะ
ชุดอะไรอ่ะ
พี่เจนเลือกเร็ว
โอ้โหให้เจนเลือก ได้เอาชุด เอเลี่ยน
อายุเอเลี่ยน
เอาชุดหาง่ายๆไหมครับหมายถึงว่า <laughs> หาเลขง่ายๆเนี่ยเหรอ
โอ้ยอันนั้นอันนั้นแหละอันนั้นแหละอันนั้นแหละ
เลขอะไรวะ
สุดท้ายแปดเจ็ดสี่พี่
ไหนวะ
โอเค
เสื้อด้านในเหรอ
ใช่ครับ
เกลสีอะไรเกล
สีเขียว
เฮ้ยสีส้ม
เสื้อด้านนอกพี่
สีส้มรูปแมวแมวเหลืองน่ารัก
ดูพี่วาวใส่
เกลเล่นถึงกี่โมง เจนเจนเล่นแป๊บเดียวได้ไหม
ถึงตีสอง
ได้ เพราะว่าวันนี้
ตีสองก็รูปเดียวไง
เหนื่อย
ไม่รอเล่นไม่เล่นหนึ่งหลังเรียครับ
ฮะ ไม่ได้ค่ะ วันนี้เจน
แปดเจ็ดอะไรวะ
ตีสา
energy ไม่ได้
แปดเจ็ด
ม
แล้วเจนเหนื่อย
สี่ครับ
ตีสาม
ตีสองครึ่งอะขอต่ออีกนิดนึง
อุ้ยถุงเท้าน่ารักจังเลยอ่ะ
โอเคใส่ถุงเท้า
เราใส่ถุงเท้านี้สิ
แป๊บนึงนะเจนหาหูก่อน ถุงเท้าเลขอะไร ถุงเท้าเลขอะไรคะ
ดู ดูลุง
ถุงเท้าเลขสองหกแปดสี่เจ็ดค่ะ
พี่บ่าวพอทนลุงแจ็คพอเลย
เริ่มไม่เหมือนคนละแต่งตัวเนี่ย
<laughs>
พี่มาทำไมไม่ใส่ถุงเท้า
อ่ะอ่ะถุงเท้าไหนครับ
ไม่รู้ของผู้ชายไม่มีหรอคะ
หาแป๊บนึงครับมันคือรองเท้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ มันอยู่หลังๆ ไปอีกไปอีก ก่อนที่มันจะเป็นฮาโลวีน ไปเหยียบ นี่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 สีเจ็ด ห้า น่ารักจังเลย
พร้อมยัง วัยรุ่น
เท้าด้วยเหรอเลขอะไรวะ
เลขสองสองห้าสี่เจ็ดครับพี่
คุณใส่กระทะไปเล่นลูปเหรอ
ใช่ครับ มีกระเป๋าด้วยไหม
เดี๋ยวพี่มานะหนูลองนี้นะ
กระเป๋าเลขอะไรวะ
นี่ไงใส่เหมือนคุณเบาเนี่ย อืมอืมอันนั้นแหละ เกลเปลี่ยนผมเปล่าหรือไม่เปลี่ยน ของเกลอ่ะ
เดี๋ยวไม่เปลี่ยน
โอเคเดี๋ยวเจนไปเปลี่ยนผมแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจนมา
กระต่ายเหรอ ตาดุไหม พี่คุยกับใครอ่ะ
พี่ขายกล่องอาวุธให้เขาค่ะ พี่อยากมีเงินใช้บ้าง
พี่ก็มีอยู่นี่คะเดี๋ยวพี่ก็ขายโดโมได้
มันไม่พอใช้ครับ รู้สึกว่ามีเงินในบัญชีเยอะๆรู้สึกมันอุ่นใจ
เอาไว้เลยเอาไว้ร้านเสื้อผ้าหนูเอ้ยไว้ร้านทำผม พี่เจนอยู่ร้านทำผมแล้ว
อ๋อเขาเดินไปเหรอ
ไม่รู้อ่ะ แล้วลุงใส่หมวกอะไรวะ
อะไรนะลูก
ลุงใส่หมวกอะไรอ่ะ
อ๋อมันเป็นมันเป็นแนวใหม่ลูกการคีลูกอันนี้
หา
เป็นเป็น
พร้อมแล้วไปเลย
เดี๋ยวแป๊บเดียวก็ไปแล้ว ใช่ไม่สบาย
ไปเลยเลสโก
ไปรอดดู